ค่ะอยู่กับสองคนละเมินไปสุภาพค่ะยางมะพร้าวเห็ดเงียงกันน้อนน่นองแพงน้าเป็นน้าวยน้งกับพี่ตัวหลิวสอนเียงกันน้อนดเบอด้เออน่ะดูมาางหลังกอนเอเสอนกัน่ไว้นดนอยัดนเดงเวดีดีีเ่นดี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 ีดดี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 ีีดีีดีดีีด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 ี าใส่สอนเออเอาใส่ดุกทนูเออเออถึงดุกทนู่น่จัแล้วรับเอาเล่นเล่นนเล่น่นยิ่งเปี้ยงยิ่งเอานิ่มิมแล้วกันแนมเนมที่ล่ะเนมเออเนมมังนมาถือป้เออเหตานิ่มเลยใส่นาดิเฮ้คือหนุมานแหมทานินมแห่เออนางว้มิหามันุมานบอกบอกันไส่ไทยมันคือหรอวะยอมสอนบางอตัวที่โค่นแล้วโ่นแล้วโคแล เพื่อ้งูดแบบเอาสาหนยปลาแบ่งลน่อปลาแบ่งลูกสาน่อยปลาแ่งเปนกรองเป็นยังไงซองเป็นหวัดเสร็จถือวอถือวอเลงใหม่นะเูถืกซ้ายนะเออคำบุปผีกรซ้ายนะเออเออเอาไม่ที่ไม่อีกวะนี่ ฟ้าะได้เอาคนเชียมวยพี่น้องอืออ่เข้าื้อเสียงันเชียมวยอเออเออออกมาแล้วเฮขนสักข้นเนาะเออ ออกกำลังกายไปมือนีนที่ได้เสียงดีเออเอาเอาล้เราได้ออกกำลังกายมือไหนที่เสียงดีเอาใส่สบเบอร์ลำวยลำวยเห็ดแบบลำเพิ่นด้วยาลำวยเห็ดคือลำเพิ่นว่ะสิลำเพินแบบลำวยเออหาต้โอ้โหอ้โหโอ้โหโอ้อ้โ้้อหห้้ห ว้าวส่องง่ายมากเลยปะเนี้ยจะได้ลาวงการเนี่ยมาคอะมีเซอร์ไพรส์อีกรอง่มีเซอร์ไพรส์นีอียงนั่นดังกินโดนเนินเอรไพส แนวมาฮานุม้านิวเข่าเป็นฮานุมานเนี่เราเนี่ยคือเมื่อไห้เนื้อลูกผู้ใดหย่อนเนาะเมื่อมูกเนื้อลูกเมื่อมาแล้วมกเนื่อไห้บอกซื้อไม่บอกซื้อเขาบอกเอกเบอกกับฮู้นะว่าผู้ใดั คือมากตามของของปลาต,ตัวนึงขอบคุณนะแกที่แจกเราอย่บ่กัลังกลังครับพี่เลียงกัลังว่อมครับเดี๋ยวสิบเป็นะครับนี่มือนี้เขามีเขามีเห็นไข่มาอยู่หนาเวทีนาหน้งบบนนางานนพเนาะมือน,นีบวชนำบวชนา้แขวยขาใช้ขใช้ใช้ใท้งหมด เอาไบังใช้ยังไงก่อนใช่ยังไงก่อนเป็นค้นตีนื้อออกแล้วนักมวยทวงดีเด้เดี๋ยวบังข้างลังู่นันนนาไปเียนกดรุ่นแล้วเดี๋ยวคนลยค่ออ่านค่อยหน่อยุ่มเรียการ์มีรุ่นกันสิไดลาวงการหมอลบไปเป็นนักมวยบ่นี่ ือคือแถบบะไรเนาะนี่วายนี่วไหวา่อนคุยมาคือแถบอะไรพี่น้องเของขึนก่อนเออนเนาะนคลองบ่มาเอินคล้องบ่เนด้มเนี่ยคองเาล้วเขาเขาเห่ารปเนี่เอาุ้บ้าเย็นกับมือครับนอ เอาเห็ดไปทางเ้างอันนี้บอแมมจออะแค่ฟาดทางไหมมันเอามึคูสอนเอาฟาดฟาดบัดทฟาดคูเออออม่

มวยหนีจบคลิปไปเนี่ยบัวคอีกสองนาทีมวยไปทล้ตบคิวเป็นแทงเอาตัวเลยเอามวยผู้ไทยครับมวยผู้ไทยไปเนี่ยย่ย้อยเฮดเป็นบางอย่าอีกไปเฮดของท่าเป็นอมน้ำแล้วไม่ได้แล้วน่านแม่ให้เราไปเนี่ยเอามวยผู้ไทยอีกสีนาที่อีกสีนาทีเลยท่งต้อดากแทนต้อดาดากใสมัดผมเขาไม่ยากไปดีเลนะกะอ้อนไมเออ เอาูดดได้แค่ทีเดีนค่ะมีคลิปหนึ่งได้เมื่อยแล้วนะเมื่อเบื่อเงื้อเมื่อยเยอะได้อาบน้ำไม่อยู่ได้หนิเบิ้งส่งหนิเดี๋ยวเดินด้วยโอ้ฝนเคยได้หอดสองคลิปใส่คลิปแรกว่าท่านในเดียวอยู่พี่นองต้องลองน้ำฟ่อนน้ำแรกกับฮิตันดีนะแต่แดดแดดแดดฮตันตีเองความบาทนี้เอาไปสู่ชีวิตสู่ได้ย่ลาเป็นกลังใจให้

เอ้ยโมาห้แตงติ้นนะโอ้อันนี้ตีปึปืบอเพื่อเพือ,อยกสูงสองงเอออสูงสูงคลองก็นไ,ได้ไหมนี่เออปอเอาเอาไนอนคลิปนี้ฝากไว้สน,นิก่อนนะคะไม่ชงคนลเพิ่มไมสุภาพฝากกนอะไรกูแช่กดติดตามก็เป็นมิตังใจ<ร>ง<ห>นอลิซ่าะ อันนี้จะไปเบิ่งกันคลิปหนาฝากไว้ชนี้ก่อนเนคลิปนี้เอาแถมไฮแทมไฮเดหันมานีเะบเดี้ซ้อมเต็มนั่นเอาพี่นองฝากไว้ชนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ